สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพูดถึงรถยนต์ SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ SUV Mini Pajero 2026 รุ่นล่าสุดที่กำลังสร้างกระแสความสนใจอย่างมากในวงการยานยนต์ทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยรถคันนี้ถือว่าเป็นการกลับมาของตำนานอย่าง Pajero แต่ในเวอร์ชั่นที่เล็กกว่าคล่องตัวมากขึ้น และมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้อย่างลงตัว สำหรับ SUV Mini Pajero 2026 ถูกพัฒนาให้มีภาพลักษณ์ที่หรูหรา ทันสมัยและดูสปอร์ตมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน ซึ่งหลายคนที่เคยเป็นแฟน Pajero คงจะประทับใจในดีไซน์ใหม่ที่ปรับโฉมจนแทบจำไม่ได้ แต่ก็ยังคงกลิ่นอายความเป็น Pajero ไว้เช่นเดิม มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน SUV Mini Pajero 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวคมให้ความรู้สึกล้ำสมัยทันสมัยสุดๆ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบ Dynamic Shield ขนาดใหญ่เส้นสายรอบตัวรถเน้นความเฉียบคม เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นบริเวณฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนเพิ่มมิติ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและทรงพลัง ล้ออัลลอยก็ถูกออกแบบใหม่ให้มีลวดลายที่โดดเด่นและดูหรูหรามากขึ้น โดยเฉพาะรุ่นท็อปที่ให้ขนาดล้อถึง 18 นิ้วพร้อมยางซีรีส์ต่ำที่ช่วยเสริมบุคลิกสปอร์ตได้อย่างดี ด้านหลังของรถก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ไฟท้ายเป็นแบบ LED ทรงใหม่ที่มีความเรียวยาวและออกแบบให้เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา บริเวณกันชนท้ายออกแบบให้ดูแข็งแรง มีแผ่นกันกระแทกสีเงินที่เน้นความเป็นรถ SUV ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางอีกทั้งยังมีสปอยเลอร์หลังที่ช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์และเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกขั้น สำหรับมิติตัวถังของ SUV Mini Pajero 2026 จะมีขนาดกระทัดรัดมากกว่ารุ่น Pajero ปกติความยาวอยู่ที่ประมาณ 4,350 มิลลิเมตร ความกว้างราว 1,800 มิลลิเมตร และความสูงประมาณ 1,700 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ประมาณ 2,650 มิลลิเมตร ทำให้เป็นรถที่เหมาะมากสำหรับการใช้งานในเมือง เพราะขับง่ายและหาที่จอดได้สะดวก แต่ก็ยังคงความเป็น SUV ที่สามารถเดินทางไกลหรือขึ้นเขาลงห้วยได้แบบไม่ต้องกังวล ในส่วนของภายในห้องโดยสาร SUV Mini Pajero 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะการออกแบบภายในเน้นความหรูหราและความล้ำสมัย วัสดุที่ใช้ภายในเป็นวัสดุเกรดพรีเมียม ทั้งในส่วนของแผงคอนโซลที่หุ้มด้วยวัสดุนุ่ม soft touch และเบาะนั่งที่หุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสบายในทุกสภาพอากาศ หน้าจอแสดงผลภายในเป็นแบบดิจิตอล Full LCD ขนาดใหญ่แสดงผลข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน และยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้ตามต้องการ ระบบ Infotainment ก็ถือว่าจัดเต็ม เพราะมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และรองรับภาษาไทยทำให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น ระบบเสียงภายในรถก็ไม่ธรรมดามาพร้อมลำโพงคุณภาพสูงถึง 8 จุดให้เสียงกระหึ่มชัดเจน และมีมิติเสียงที่ดีเยี่ยมเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงหรือเดินทางไกล สำหรับพื้นที่ภายในแม้จะเป็นรุ่นมินิแต่ SUV Mini Pajero 2026 ก็ให้พื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง โดยเฉพาะเบาะหลังที่สามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น พื้นที่เก็บของท้ายรถก็ถือว่ากว้างพอสมควร สามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้หลายใบ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางเป็นครอบครัวหรือใช้รถในชีวิตประจำวัน SUV Mini Pajero 2026 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นมาตรฐานที่ Mitsubishi ตั้งใจใส่มาเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ขุมพลังของ SUV Mini Pajero 2026 ก็มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 163 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณ 250 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับปรุงใหม่ให้การตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล และอีกหนึ่งทางเลือกคือระบบไฮบริดที่ช่วยเพิ่มอัตราประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ซึ่งเหมาะมากสำหรับตลาดประเทศไทยที่เริ่มหันมาสนใจรถยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของรุ่นเบนซินเทอร์โบอยู่ที่ประมาณ 16-17 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นไฮบริดสามารถทำได้สูงสุดถึง 22-23 กิโลเมตรต่อลิตร เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันและเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น สำหรับราคาของ SUV Mini Pajero 2026 ในประเทศไทยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่มีการคาดการณ์ว่ารุ่นเริ่มต้นน่าจะอยู่ประมาณ 1,50,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาอาจพุ่งไปถึงประมาณ 1,400,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันและระบบขับเคลื่อนที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาด SUV ขนาดเล็กถึงแม้อาจดูสูงเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับอุปกรณ์ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ใส่มาก็นับว่าคุ้มค่าอย่างมาก สรุปได้ว่า SUV Mini Pajero 2026 คือรถ SUV ที่ผสมผสานความสปอร์ต ความหรูหราและความทันสมัยได้อย่างลงตัวเหมาะกับคนเมืองที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัดแต่ยังมีความสามารถลุยได้ทุกเส้นทาง ภายนอกดูดุดันภายในหรูหราพร้อมเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยจัดเต็ม ใครที่เป็นแฟน Mitsubishi หรือกำลังมองหา SUV คันใหม่บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะ SUV Mini Pajero 2026 คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆในปีนี้